โอ้โหเป็นน้ำ เอ๊ะแต่เป็นรุ่น ถ้ารุ่นมีจริงเฮ็ดจังได๋ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่าน วันนี้เราอยู่ที่ ลานอิสรภาพ109อยู่ อำเภอปาโมกครับ จังหวัดอ่างทองนี่พามาเที่ยวจังหวัดอ่างทองครับ พามาเยี่ยมชม ลานอิสรภาพ109อุทยานพระนเรศวรมหาราช ที่พามาเยี่ยมชมครับว่ามีอะไรให้เราชมมั่ง เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พระบรม รูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ความสูง109ครับ ความสูงของพระนเรศวร ไปครับ พาไปเดินชมนี่รองเท้าใหญ่ ไปกันเลยครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าครับ ยางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สามอริยบท เทน้ำ ถือหอกเพิ่นยัง แล้วก็ปืน สูง109พามาเยี่ยมชมพามาเที่ยวครับ อยู่ใน เขาเรียกว่าอย่างอุทยานวะ เดี๋ยวพาไปเดินชมข้างหน้าครับ ตัวนี้เป็น พื้นที่ กว้างขวางครับก็จะให้เป็นวงกลม ทำเป็นรูปวงกลม ทางเขามันจะมาเขาได้สองทาง อยู่ทาง เขาเรียกว่าเอียงวะ อนุสรณ์ ของหลวงปู่ทวดครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งวัดวชิระนี่แหละ ธรรมารามประมาณนี้นะครับ จะมีโอกาสได้เถอะ พาไปชมครับแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ลานอิสรภาพ109กันก่อนนะครับ นี่ครับ ที่มาที่ไปก็คือ ความสูง109เมตร ก็เลยตั้งเป็น อุทยานอิสรภาพ109กับท่า สามอริยบท นี่ครับสูงใหญ่ เบื้องฟังนี่แดดพอดีพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันจะค่ำเลย แดดก็ลง พอดีพอดีเลย พี่น้องก็มาชมกับเบิ่งโฆษณาน้ำเด้อครับ ถือว่าสนับสนุนในการทำคลิปสไตล์แบบนี้ครับบ่คือไผแน่นอน เรียวๆครับเอาแบบง่ายๆไปเลย ถ้าอันได้รู้ก็จะเล่าให้ฟังครับแต่ละคลิป ถ้าอันใดบ่รู้ประวัติก็ ขอขามไปก่อนครับคือชมภาพ และ สถานที่ต่างๆกันไป ก็ว่ากันไปครับ เพราะว่าบางสถานที่ก็บ่ได้ ว่าง่ายว่ามันก็จับจุดในการไปแต่ละครั้งนะครับ คือไปถึงก็บ่ได้ศึกษาก่อนก็ถือว่าไปเที่ยวประมาณนี้ครับแต่ก็ ให้คลิปมาให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับ ก็ ตีติงกันมาได้ครับ ที่ว่าจังไดก็ว่ากันไปประมาณ ว่าดีหรือบ่ดีครับ อาจจะเห็นบ่ชัดเนี่ยนะครับเพราะว่าแสงพระอาทิตย์ มันส่องพอดีเลย เอามาเยี่ยมชมกันได้ครับ จุดดอกไม้เขาอยู่ฝั่งพุ่นปะ ดอกไม้เขาอยู่ทางพุ่น มีล้อเก่าอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปได้อยู่วะ เชิญร่วมทำบุญก่อสร้าง พระบรมราชานุสรณ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสูง109 เมตร ตู้บริจาคครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดธูป ไหว้ขอพร พระนเรศวรครับ โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำไหลออกมาจริงๆคือสีสวยงามเลยครับ สีซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว ตอนนี้พระคลังแสงปืน แบบใหญ่พี่น้องเอ้ยปืน <laughs> ปืนใหญ่ ยิ่งนี่ <laughs> ทะลุดาวอังคารนะ <laughs> ฮะ กับพระแสงนะครับพระแสง
น้ำสโต
พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสโตง ยิ่งหัวดาวอังคาร ใหญ่ไป อันนี้ก็เป็น สถานที่ต่างๆครับภายใน ลานอิสรภาพ
สีนี่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง เราไปเดินชมกันเลยดีกว่า มีอะไรมั่ง เขาคืออะไร ประวัติ ตอนนี้เข้าไปได้ไหมครับเนี่ย อาคาร ลานอิสรภาพ คืออะไร เย็นดีแล้ว อ๋อ ห้องพระ อ๋อมีจุดจำหน่ายป่ะ เสื้อผ้าแล้วก็ ที่ระลึก อ๋อ มีที่สแกนเป็นห้องพระครับ อยู่ด้านในเป็นห้องพระ สมเด็จย่า มีทุกอริยบท ต่างๆทุกราชการ รายราชการครับ ติดแผ่นทองนี่ก็เป็น แผนผัง โอ้รถ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชม ด้านนอกกันต่อครับ มาเบิ่งควายใหญ่ครับพี่น้อง นี่ ฮะ อ๋อ โอ้โห เอ๊ะถ้าเป็นรุ่น ถ้ารุ่นมีจริงเฮ็ดจังได๋ มันสิซ้ำมันใหญ่กว่าช้างมันเลยนี่ โอ้ อะแบะ โอ้ย นี่โพด มาครับ มากันยังไงเลย มีพื้นที่กว้างขวางครับ ลานจอดรถก็เยอะแยะ มาเย็นๆก็ดีครับ มันจะค่อยบ่แดด ฮ้อนแดด แต่คันมากลางวันก็แนะนำร่มดีที่สุด เตรียมร่มมาด้วย โอ้ ควายใหญ่ครับ ควายใหญ่ <laughs> ควายใหญ่เลย ควายใหญ่ นี่ครับพื้นที่จอดรถกว้างขวาง นี่ก็จะมีร้านค้าขายของ โอ้ย หลับสบายเลยเนาะ เออ ไอ้ทุยอยู่ไหน นี่ครับ คุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้อง สุขุสุคนครับ มาเยี่ยมชม โอ้ แสง ย้อนแสงพี่น้อง ตรงนี้เป็นจุดธูปไหว้ขอพรครับ บูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โอ้ ของเซ่นไหว้น่าจะประสบความสำเร็จหลาย เพียบเลย ธนาคารบุญ ลานอิสรภาพ ไก่ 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 โอ้ย ฝั่งนี้เลี้ยวบ่เห็น ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในสไตล์อีสานเที่ยวนัว แบบเรียวๆครับ บ่ต้องมีพิธีรีตองหยังมากมายครับพี่น้อง ไปครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ